เฮาก็สิได้อันสาวาสนาก็สิได้อันให้น้องขึ้นโซเฟซได้เนาะเพราะว่าขึ้นก็มีโทรศัพท์พร้อมที่จะคุยพอโอ้ลมได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฟซน้องซื้อได้ไดเนาะโซ่ได้ละนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะภาษาอังกฤษเนาะสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้สาวาสนาเดินทางมาหน้าดงหรือว่าหน้าห้วยทรายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดินทางมาไกลแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางก็ยากยากเนาะมื้อนี้เนาะขับรถกับเมื่อยแห้งมื้อนี้เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาสิมาหาสาวแม่ฮ่างเนาะมื้อนี้เนาะ มาเปิดใจให้หนมๆได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันเนาะก็สิได้มาหาสาวบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเนียงน้ำขึ้นชื่อหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิมาสอบถามพร้อมกับ FC กับสาวาสพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาขึ้นบุกมาหอดนาขึ้นเลยขึ้นมานอนนาเป็นประจำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเฮาก็มาหาสอบถามขึ้นพร้อมๆกันว่าชื่อขึ้นเป็นอะไรเป็นมาสาเหตุอะไรขึ้นจังได้เลิกลากับสามีของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ชาวบ้านในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อๆไปเนาะเลยขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่หลายก็ไปสอบถามไปทักทายสบายดีกันพร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสาวๆขึ้นอยู่เฮือนอยู่เถียงหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวคนนะบ่ฮู้ว่าสาวชื่อหยังไปสอบถามพร้อมๆกันเด้อพ่อแม่พี่น้องดีเนาะ
โอ้ยขออนุญาตถามชื่อหน่อยเด้อน้องน้องชื่อจังใดเนาะน้อง
ชื่อแนวใดน้อ
ชื่อหล้า
ชื่อ
ลา
ชื่อสาวราเนาะ
หล้า
น้องลาเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อายุซาวสามปี
โอ
อายุสาสาม
โอ้อายุ
้
ปี
23 ปี
สาวสามปี
โดย
โดย
มีครอบครัวแล้วบ่นาง
เคยมีแล้วแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันแล้ว มีแค่ลูกตอนนี้
โอ้
โดย
โดย
อ๋อ
มีลูกจักคนน่ะ
มีลูกผู้หนึ่ง
ลูกคนหนึ่งเนาะ ลูกมันยิ่งหรือผู้ชายลูกเจ้าน่ะ
อืม
ผู้หญิง
อืม
โดย
โอ้ลูกอายุจักปีละ
สามปี
โอ้สามปี
โดย
เลิกลากันนี่ก็มานานน่ะบ่โดนน่ะบ่
ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งเนาะ
โอ
โดย
้
แบบว่าสาเหตุเลิกลาเป็นอะไรได้เนาะ
เลิกกันประมาณปี
แบบว่าอยู่นำกันบ่ได้ มันแบบต่างคนต่างไป บ่เข้าใจกันประมาณนี้แหละ
อ๋อแบบบ่เข้าใจกันเนาะแต่ก็บ่มีเรื่องของชู้สาวบ่
โดย
บ่ บ่มี
อ๋อมีแบบแต่ว่าเราบ่เข้าใจกัน
อือ บ่เข้าใจกัน
ก็เลยแยกทาง
แม่น อยู่นำกันบ่ได้
โดย
แบบว่าต่างคนต่างคิดหั้นนะ มันก็เลยอยู่นำกันบ่ได้
โดย
โดย
เลยแยกกัน
โดย
โดยในแบบว่าอันพ่อของลูกกับคนบ้านเดียวนี่บ่
โดย มันผู้ใหญ่คือกัน
พวกไงนำกันเนาะ
โดย
โดย อันแต่งงานกันไล่จักปีแต่ก่อนสิเลิกกันนะ
ยังบ่ทันได้แต่งซ้ำ
โอ
อ๋
้
ออยู่นำกัน
อยู่กันแต่ไหวคอกัน
อยู่ โดย
อยู่ได้ไว้
แล้วก็อยู่
แค่ไหว้
คอ
ไปก่อน
ขอกันซื่อซื่อแต่ยังบ่ได้
โอ
อ๋อยังบ่ทันได้แต่ง
แต่ง
โดย
โดยโดยโดย
โดย
แต่ตอนนี้ขึ้นก็อยู่บ้านเนี่ยบ่คือขึ้นไปใส่เนาะ
บ่รู้คือกัน เพราะว่าตั้งแต่เลิกรากันแล้วก็บ่ได้ติดต่อ
เพราะว่าเราก็
โอ้บ่ได้ติดต่อหากัน
หากันเลย
โดย
โดยต่างคนต่างอยู่
ขาดการติดต่อเลยเนาะ
โดย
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 อ๋อโดย
อืม
กับลูกสาวก็อยู่กับเจ้าได้เนาะ
โดย แม่นแล้ว ตอนนี้ลูกสาวก็นอนแล้ว เพราะว่า
ฮอดยามนอนเพิ่นแล้วเนาะ
ลูกสาวนะ
โดย
สามปีใหญ่แล้วเนาะสามปี
โดย
ใหญ่เติบ
เลิกลาก็ได้สีกไว้น้ำตาลอย่างเรียบร้อยเลยเนาะ
โดย แม่นแล้ว ฉีกเรียบร้อย
อันนี้ก็คือขาดกันนะเนาะ
โดย
ผ่าน โดย ผ่านผู้ใหญ่เพิ่นเรียบร้อย
โอ
โดย
้โดยโดย
คือ โสดอย่างเต็มระบบเนาะ
สุด
แม่นโดย
สุดร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น แม่นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
โดยก็เป็นได้โสดมากก็มีผู้บ่าวมาโอ้มาล่มอยู่บ่แถวให้แถวหน้านำนี่
บ่มี เพราะว่าอยู่แต่ไร่แต่นาบ่ได้ค่อยไปหลิ้น้ไปไส
โอ โดยก็น้องก็บ่ได้เมื่อบ้านเนาะ
โดย
โดย แม่นแล้ว บ่ได้ค่อยเมือบ้านอยู่แต่นา
อืมอยู่ โอ้
โดย
อยู่แต่ไร่แต่นา
โดยธรรมชาติเนาะ
นากับนาอยู่ไกลกันเนาะน้องเนาะ
หน้ากับหน้าดงหน้าป่าเนาะ
แม่นนากับนาลงนาป่าแค่
นาอยู่ไกลบ่ได้ค่อยเมือ
คือ
พี่น้องเอ้ย
บ้าน
ทางก็ลำบากพอสมควรเนาะทางทีมงาน
โดย
แม่น
เรามามื้อนี้ก็เนาะ
โดยว่ามีดินทรายหลาย
กลัวจะได้มาหาสาวให้พวก
แม่น
FC เขาได้เบิ่งกันเนาะ
โดย
อ่าทางกันยากมันเจือกชายเจือกครัว
แม่นอยู่
ทีมงานเขาก็ได้
จุดค่าจุดหัวหนทาง
เพื่อมาฮอดนี่จะลอยเบิดเนาะทีมงานเฮานี่
โดย
ยังบ่มีว่าอยู่ตอนนี้ก็
ยังบ่มีเนาะ
หัวใจก็ยังว่างเนาะ
โดย
ยังว่างเนาะ
น้องเนาะ
โดย
โดย ยังว่างอยู่ ยังบ่มี
โดยโดย
แล้วก็
คืออยู่นาแต่ละมื้อก็เฮ็ดหยังเด้อยู่นานี่
อยู่นาแต่ละมื้อก็อีพ่อพาปลูกหมากโมหมากแตง
โอ้
อ๋อ
โดย
ปลูกบักม่วงบักแตงบ่เดี๋ยวนี้
โดย แม่นแล้ว
มีน้ำอย่างน้ำนองบ่ปลูกนะ
อ๋อ
น้ำหนองผายใหญ่
โอ้มีชาย
อยู่
โดย
แต่ว่าบ่ได้ปลูกหลาย
ใหญ่
ปลูกแค่
คือปลูกแล้วแล้วก็เข้าบ้านบ่คืออยู่นาตลอดยามแล้งนี่
อยู่นาตลอดเลยบ่ได้เข้า
อยู่นาเนาะ
อ๋อ
แล้วปลูกหมากแตงเพิ่นก็พาขวัดมัน
โดย
ประมาณนี้
ต่อต่อเลย
ปัดมันก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าต่อได้เลยเนาะ
โดย
บ่ง่ายก็อยู่เป็นแบบเรือนหลังที่สองเลยเนาะ
บ้าน โดยอยู่นา
แม่น
โดย
เป็นประจำเลย บ่ได้เข้าบ้านเลย
โดย
ถ้าว่าอยากเข้าบ้านก็เที่ยวเอา ตื่นมา
แต่บ้านเจ้า
โดย
ก็มานา
โดยตรงนะบ้านโคกใหญ่หรือโคกน้อย
บ้านโคกน้อย
โอ้มันโคกน้อย
บ้านโคกป่าหวายเนาะ
พวกปลาวาย
โดยแม่นแล้ว
ต่อไว้
นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็ขออนุญาตถามเนาะแต่เฮาก็สิได้อันสมมติว่าเปิดเพิ่นเปิดใจอยู่บ่เนาะ
โดย เปิดใจอยู่
ใจ
เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โดย
โอ้
คือมื้อนี้ทางทีมงาน
ก็เปิดนี่
ใจ
เรามาก็สิมาถามเรื่องของหัวใจเนาะ
โดย
โดย
แม่นว่าสิเปิดใจบ่คือแนวใดเนาะ
ขึ้นกับขึ้นกับเปิดเนาะ
โดย เปิด
น้องก็เปิด
เพราะว่ายังบ่มีแฟนเดะ
โอ้แม่นอยู่ยังบ่มี
โดย
ก็เดี๋ยวนี้ก็คันคิดอยากมีแบบ
แฟนก็ต้องเปิดใจเนาะด่าเนาะ
โดย
อยากมีบ่คือว่าอยากได้มาเป็นคนคุยโอ้ลม
มีก็แบบ เออ เบิ่งกันไปก่อน คุยกันเป็นไปก่อน
โอ้
ประมาณนี้แหละ
ถ้าถือใจก็เป็นแฟนกันเนาะ
โดย
โดย
ก็ทุกอย่างก็ต้องผ่านการโอ้ลมก่อนเนาะ
แต่ก็
อืม
แม่น
แบบว่าสมมติว่าผู้บ่าวที่จะเปิดใจเนาะหาหนุ่มๆที่ว่าหนุ่มๆรุ่นอายุซำใดขึ้นไปเจ้าที่เจ้าอันอยากดมเนาะ
สิตัดสินใจปุ๊บทันทีก็บ่ได้ รับได้
ซาวสามสิบก็ได้
โอ
ประ
้สาว
อ๋อ
มาณนี้
สามสิบก็ได้เนาะ
สาวสามสิบเนาะ
โดย
แต่ว่าอายุอันสามสิบขึ้นฮอดสี่สิบหยังก็รับได้อยู่บ่
โดย ได้อยู่
โอ
ได้เนาะ
ประมาณสามสี่สิบ
้
ก็โอเคอยู่เนาะ
นี่โดย
สามสิบสี่สิบก็ได้เนาะน้องเนาะ
คันสามสิบสี่สิบก็ยังโอเคอยู่เนาะ
โดย
ยังได้อยู่
แต่แต่ว่าร่วมกันเข้าใจเนาะ
โดย
แม่น
แต่คันมาเป็นพิเศษเรื่องของประเทศไทย ลาว ต่างประเทศก็ได้เบิดบ่
ได้เบิดเลย
ได้เบิดเลยเนาะ
ประเทศอะไรก็ได้เนาะ
โดยอ่า
ก็ขอให้ฮัก
เข้าใจก็พอเนาะ
อ่า เป็นพิเศษคือกันเนาะเพิ่นกันเนาะ
โดย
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 ขอให้รักกันก็พอแล้ว
รักกันก็พอเนาะ
คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันก็โอเคแหละเนาะ
โดย แม่นแล้ว
ประเทศเนาะครับรับได้เบิด
โดย รักได้เบิด
อืม
โดยขอให้เพิ่นฮักจริงใจเนาะ
โดย
คือเรื่องประเทศนี่ก็คือรับได้เบิดเนาะบ่ติเนาะ
โดย
โอ้เราบ่ติดอก
แต่ละมื้อนี่เจ้าการไปหาหยังแต่ละมื้ออยู่เถียงในเถียงนานี่กะ
บ่ได้ไปหาหยัง เพราะว่ามีเวียกอยู่ เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้ไปไส
เฮ็ด
โดย
เวียกขวัดมันบ่
ยังบ่ได้ควัดเพิ่น
ยังบ่ได้ขวัดมันปลูกหมักแตงหมักมุง
โมงเนาะ
อือ ยังปลูกหมากแตงหมากโมอยู่ แต่ว่า
แตงก็ออกแล้วบ่เดี๋ยว
โดยโดย
ยังกำลังเริ่มปลูก
อ๋อกำลังขุด
ยังบ่ได้ออกซ้ำ
โดย
หาก็เสียหญ้าปลูกแล้ว
โมก็คือกันบ่
โดย
โดย
แต่ว่าปลูกไร่เดียวหนึ่งนะ พอได้กินเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดหลาย
โดย
โดยโดยคือทางนาเพิ่นก็บรรยากาศก็
เพราะว่ามีเวียกหลายอย่างหั้นนะ
โอ
ดีเนาะ
โดย
้
มีร่มอ้อมเถียงนาเลยเนาะ
โดยบรรยากาศ
โดย
สมมติว่าเนาะสมมติว่าหนุ่มไทยมาลมน้ำเจ้านี่เนาะอันสมมติว่าขึ้นอยากได้ไปเด่นไปเที่ยวหาขึ้นอยู่ประเทศขึ้นเจ้าก็สิไปนำได้ขึ้นได้อยู่บ่
มีเวียกหลายอย่างเนาะ
ยังบ่กล้าไปดอกเพราะว่าอ่า
ยังบ่กล้าไป
ยังอยู่นำพ่อนำแม่แบบ
อืม
บ่รู้
แบบเพิ่นอยากให้
ยังบ่เคยไปกรุงเทพบ่เคย
ไปอยู่ไป
เจ้าเคยไปอยู่บ่
ไปบ่ล่ะ
เล่นนำแบบนี้
ไทยเจ้าเคยไปอยู่บ่
ยังบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
ก็ไปพร้อมกันบ่
โอ
ก็เราว่าสิ้บ่กล้าไป
โอ้โอ้โอ้โดยโดย
โดย
ก็เพราะว่ายังบ่กล้าไปแน่เนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยไปพ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย
อืม
ยังบ่เคยไปก็เลยบ่กล้าแน่เนาะ
โดยโดย
สมมติว่าขึ้นอยากมาโอ้มาลงกับเจ้าอยู่บ้านนี่เจ้าก็ล้มตีเนาะ
โดย ให้มาหาได้อยู่
แต่
อืม
มาหลิ้น
ว่า
เออคือเพิ่นยังมาหลิ้นมาหัว
มาหยัง
โดย
โดยโดยดมได้อยู่เนาะ
นำหยังก็ได้เนาะก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดยได้ อือ ยังดีต้อนรับอยู่
อืม
โดย ถ้าสิไปก็ต้องร่วมกันเข้าใจเชื่อใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กะ ไปเที่ยวไปหาได้เนาะ
โดย แม่น ถ้า อั่น คุยกันถูกกันแบบเข้าใจกันก็มาหามาเที่ยวได้
โอ
มาหา
โดย
้
ได้
ประมาณเนี้ยเนาะ
เพิ่น
โดย
โดย
คือใจตรงกันเพิ่นอยากให้ไป
ก็บ่ได้ว่าที่นั่นเนาะ
อยู่ไปหลิ้นนำจั่งซั้นจั่งซี้ลามเดือนก็จั่งมาเยี่ยมบ้านทางนี้ก็โอเคสิไปอยู่เนาะ
โดย ต้องร่วมกันเข้าใจก่อนเนาะ
คือแบบ
ต้อง
ตกลงปลงใจกันแล้วเนาะ
โดย
แต่แต่ตอนนี้ก็คือหัวใจก็ยังว่างเนาะ
เป็น
โดย
โดยยังว่าง
ยังว่างแท้ตอนนี้เลิกกับแฟนมาแล้ววะ
ก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นก็คือความ
เออ
เนี่ยเนาะ
โสด
สาวสูตรเนาะ
ความโสดของเราเนาะ
ชื่อน้องหล่าเนาะ
โดย
แม่น
อืมอายุยี่สิบสามปี
ไม่ด้าน ได้เห็นในโทรศัพท์ได้ซึบกับบ่ได้มีบ่ผู้ว่ามาโอ้ลมนะ
คือว่าสามแหละไปพี่น้อง
บ่ บ่มี เล่นก็เบิ่ง YouTube เบิ่ง TikTok ซื่อซื่อ
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
แต่ก็บ่มีเนาะ
ก็คิดว่าทักทายสาวนั่นนั่นนี่กับโบยังบ่มีเนาะ
โดย โดย
ก็ทีมงานเขาก็สิจัดให้ได้มื้อนี้เนาะก็สิให้หนุ่มๆมาโอ้มาลมขึ้นเนาะได้อยากโอ้อยากลมขึ้นก็ได้ขึ้นครับ แต่อายุสาวขึ้นไปหาสี่สิบหรือว่าสี่สิบห้าก็ได้เนาะน้องเนาะ
โดย ได้อยู่
โอ
โดย
้
ก็ยังโอเคอยู่เนาะทุกคนก็รับได้
สี่สิบเก้าสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบก็ได้ตัวห้าสิบ
โดย หาชิดถ้าใจดีการคุยกันเข้าข้อกะโอเคเนาะ
โดย
ได้แต่เพิ่นสิมาเนาะน้องเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิมาแบบใด
เลย
ค่ะคือเพิ่น
เลย
อยากมาหลิ้นมาหยังนำก็ยินดีต้อนรับเนาะ
แม่น
โดย
โดยแต่ว่าเพิ่นสิมาว่าเพิ่นสิมา
แม่น
ลักษณะใดหรือว่าอายุหลายบ่จั่งใด
เลย
โดย
อายุน้อยบ่ประมาณนี้เราก็ยังสิกะเกณฑ์บ่ได้เนาะ
หา
โดย
โดย
หาแต่คนจริงใจเนาะ
โอ้
คนมีลูกมีเมียกะบอนั่นเนาะบ่ให้มาเล่นมาล่มเนาะ
ทางทีมงานเราก็
แม่น เพราะว่าเราก็บ่อยากผิดกับลูกกับเมียเพิ่น
บ่ไหวเนาะแม่น
โอ้
เดะ
แมน
โดย
โดยโดยโดยก็บ่ให้ลอยเนาะ
ถ้าคนโสดหรือว่าคนแบบคนโสดจริงใจก็มาได้
เลย
โดย
โสดหรือว่าพอห้างพอใหม่ก็ไล่บ่ล่ะ
ถ้า จริงใจเนาะ
ได้อยู่ แต่ก็ขออย่างเดียวบ่ให้มีลูกมีเมีย
โอ้บ่ให้ลอยมาอีกเนาะ
เลย บ่ให้ดอยเนาะ
โดยคือพอห้างแล้วเพิ่นมีลูกติดแบบนี้ก็ได้บ่
ได้
ได้คือกัน
อืม
อ๋อ
ได้แต่ว่าหักคอให้บ่คนบ่มีเมียเนาะ
ก็ให้ได้เนาะ
โดย
โดย
โอ้ยโสดแท้เนาะโสดคือกันเนาะ
โดย โสดคือกันแบบ
คือคุยกัน
ทางน้องเพิ่นก็เว้ามันก็มีเหตุผลอยู่พ่อพี่น้องแหละเนาะ
โดยคือคุยกันโอ้ลมก็ต้องเบิ่งคักๆเนาะเพราะ
ก็บ่ว่าไผได้เนาะน้องเนาะ ที่ว่า
โดย
ว่า
บ่มีแหละแต่ว่า
เปิดใจทันทีเฮาโสดเฮาก็จะแขกลมคนโสดคือกันเนาะน้องเนาะ
เราก็ โดย ต้องเบิ่งคักๆเนาะโอ้ลมก่อนสิตกลงปลงใจกันเนาะเพราะว่าเราก็มีลูกเนาะย้านเพิ่นรับในสิ่งที่เราเป็นบ่ได้เนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย โดย โดย
โอ้ย
คือรักเราก็ต้องรักลูกเรานำเนาะ
เลย
โดย
FC ก็คือสิได้ยินเนาะบ่ให้คนคนไทยมีมีครอบครัวอยู่แล้วเนาะหรือว่าบ่ขาดกับลูกกับเมียเลยตรงนะเนาะกับทีมงานเนาะบ่แนะนำเนาะถือว่าเอาแต่คน
ทางทีมงานเราก็บ่แนะนำเนาะ
โดย
โสดเท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยแม่น
ก็สาวขึ้นก็โสดขึ้นก็บ่ได้ไปทางใดขึ้นก็สาวบ้านๆอยู่แต่ไร่แต่นาขึ้นก็แบบ
นี่ก็เพิ่นก็เลี้ยง
แบบอยู่ประจำเลย
อ่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โดยเลี้ยงลูกอยู่ในอยู่นา
แม่นโดย
แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงลูกคนเดียว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โดย อ่าน้องยากินนมแล้วบ่หรือว่ายังเนาะ
หย่าแล้ว
โอ้ยาแล้ว
โดย
โดย
อ๋อยายกินแล้ว
อ๋อก็น้องสามปีเนาะสามฮอดบ่สามปี
สามปี
โอ
ขออ้นุญาตถามเนาะคำว่าแต่เลิกกันไปกับพ่อของน้องนะพ่อของน้องก็ได้ผากเงินผากคำให้อยู่บ่
บ่ บ่มี
โอ
แบบขาดเจ็บแบบขาดไปเลย
้บ่มี
แบบบ่มีหยังเลย แบบมาหามาเยี่ยมก็บ่มี
แบบขาดไปเลยแบบบ่ติดต่อกันเลยหั้นนะต่างคน
โอ
แต่ก็บ่ได้สนใจกับ้ลูก
ต่างไป
โดยโดยโดย
กับเต้าอย่างเลยเนาะ
โดยบ่ บ่วุ่นวายเลยกับลูก
โดยอันนี้ก็คือเลิกขาด
โดย
แบบบ่ได้มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาลูกมาเยี่ยมลูกเลย
ลูกนี่ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเลย
โดย
โอ้แบบขาดไปเลยเนาะ
อืม
โดย
โดย
คันสิเว้าง่ายๆก็
มีแต่น้องดูแลผู้เดียวเนาะลูกเนาะ
โดย
ตอนเลิกกันที่แรกๆเจ้าก็คิดหลายอยู่บ่สาว
อืม
ก็คิดอยู่คนเคยอยู่นำกันเนาะ แบบว่ามื้อหนึ่งอยู่นำกันบ่ได้ต้องจากกันหั้นนะ
ก็คิดฮอดอยู่เนาะ
โดย
โดย
แต่คันได้ นี่ก็มันก็นั่นแหละเนาะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่ามันก็โดนนานแล้ว
แต่ก็ลืมมันแหล้ว
ลืมนะ
ก็ใช้เวลานานโดนเนี่ยเนาะเขาก็
โดนแล้ว
คือ
โดย
ทำใจได้แหละเนาะ
ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้วก็พร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
เปิดใจหา
โดย
โดยโอเค
คนใหม่เขามาล้มโอ้ล้มเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็อยากมี
สิซึมเศร้าอยู่ดนก็บ่ได้เนาะ
อืม โดย
โดยให้
ต้องเจอ
มาดูแลลูกซอยกันอะไรเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
สร้างครอบครัวใหม่เพราะว่าอายุเพิ่นก็ยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นอนาคตน้องก็ยังอีกไกลเนาะ
แม่น
ยังอีกไกลขึ้นก็
แม่นโดย
ยังอีกไกลให้พี่น้อง
ต้องหาคนใหม่มาสร้างครอบครัวกับเพิ่นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
โดย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้สาว
ยัง ยังบ่ได้กินซ้ำ
อืม อืม
กิน
ทาง
อ่า
กำลังว่าสิเฮ็ดกิน
ทีมงานเราก็บุกมาก่อนเนาะ
น้องยังบ่มีเฮือนมีชานบ่น้องยัง
เฮ็ดหยังกินนะ
ยังบ่มี
มีเฮือนมีชานของตัวเองยังบ่มีบ่
ยังบ่มี ตอนนี้ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่
โอ้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่ตอน
โอ้ยังอยู่น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โอ้
ยังบ่ได้สร้างหยังเนาะ
เพราะว่ายังบ่เคยไปไสเดะ เพราะว่าอยู่แต่บ้าน
ไป
บ่มี
โดย
หาเงินก็ยังบ่ทันเคยไปเนาะจักเทื่อเนาะ
เงิน โดย
โดย
บ่เคยไปบ่มีเงิน
โดยโดยโดยเคยไปเมืองไทยยักเทื่อ
คือตอนนี้ก็อยู่น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
โดย ตอนนี้ยังอยู่กับเพิ่นอยู่
โดย
อืม
โอ้โดยโดยโดย
เป็นจั่งใดเลี้ยงลูกผู้เดียวล่ะ
เมื่อยบ่มีเงินซื้อขนมกิน
เมื่อย โอ้
แต่ละมื้อต้องกินขนมทุกมื้อเลย
น้อง โดยคือน้องก็ซ้ำนี่
ลูกกันเนาะ
โดย
โดย
ก็กำลังกินเก่งเนาะ
โดย
จากคิดเข้าไอ้บ่เลี้ยงลูกผู้เดียวเข้าบ่
ท้ออยู่แบบเวลาคิดหาเงินก็บ่มีนะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดสิหาหยัง อยู่บ้านเราก็ประมาณนี้แหละ บ่มีแนวเฮ็ดแนวหา
โดย
อยู่บ้านเฮาก็ได้แต่ซ้ำนี้เนาะ
โดย
โดย อยู่กันวัน
ก็ พอได้ไปกินเนาะมันพอสิได้เนาะ
อยู่ไปแต่ละมื้อละเว้นเนี่ยจักสิเงินเข้าทางไหนเนาะสาวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
บัด บัดลูกบัดว่ากินข้าวต้มขนมแต่ละมื้อละเว้นเนาะนมเนยเนาะ
เพราะว่า
โดย แม่น เห็นหมู่กินผัดอยากลูกก็เพราะว่าบ่มีเงินบ่มีคนหาเนาะ
ท้อบางมื้อก็คิดอยู่บ่ คิด
โดย
มีอันน้อยใจนะแต่ละมื้อแต่ละเทื่อละครั้งเนาะ
โดย คิดอือ
อืม
สิเอาเงินนำไสซื้อขนมให้ลูกแต่ละมื้อ เพิ่นให้ยากเดะ
ก็มีบ่อันที่ว่าค่อยคิดแม่ให้นำลูกเคยมีบ่
โดย
แต่ก็บ่เคยมีก็ว่าเศร้าอยู่ แต่ว่า
โอ
เราบ่มีเงินซื้อขนมมันกินมันยากเดะ
้ อืมแม่นอยู่แม่นอยู่แต่ก็
โดย
อันนี้ก็
ยังบ่เคยมีคำว่าน้ำ
โดย
แล้วก็สิมี
น้ำตาออกเนาะ
โดย
น้ำซึมเนาะ
ยังบ่ยัง
โดย
โดย
บ่เคยเนาะอืมโดยโดย
คิดน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละเนาะ
โดย
โดย
ก็อยู่
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้อง
เลี้ยงลูกคนเดียวก็ต้องคิดอยู่แล้วเนาะแบบ
โดย
เพิ่นเนาะ
แม่น
คนเรา อื้อ
เพิ่นก็อายุยังสาวสามปีหนึ่งเนาะ
แม่
โดย
ได้ลูกแต่อายุสาวปีสิบเก้าปีบ่ประมาณนี้เนาะ
แม่เนาะ
โดย
นี่มันมันเป็นละ
เพิ่นแต่งงานแต่อายุอันประมาณสิบปลายปีนี่แหละเนาะ
อือ
เกิดไอคือ
ยังบ่ได้แต่งซ้ำแค่
เนี่ย
ยังบ่เคย
เอาซื่อโดย
เอากันไหวคอซื้อเนาะ
แค่ แค่มาไปคอ
โดย
ตอนเลิกกันนะขึ้นได้เสียให้อยู่ว่าเขาลองนั่นน่ะ
บ่ ต่างคนต่างไปบ่ได้เสียเลย
โอ
ไม่ได้เสียอย่างเนาะ
้
โอ้โดย
โดย
ยังบ่ได้เสียค่ารองต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไปเลย
โดย
แสดง
เพราะว่า
ต่างคนต่างไป
ว่าบ่เข้าใจกันเนาะต่างคนต่างบ่
บ่เข้าใจ
โดยต่างคนต่างไป
เข้าใจ
โดย
เลยเนาะแบบต่างฝ่ายก็ต่างบ่เข้าใจกันเนาะ
บ่เข้าใจกันอยู่นำกันบ่ได้ก็
โดยโดย
อยู่นำกันบ่ได้
ไปแบบง่ายๆซะเนาะ
โดย
ก็
อยู่นำกันบ่ได้
อืม
โดย
โดยโดยอืม อ่ะจังใดก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่ดีๆเนาะ
เป็นกำลังใจเนาะ
โดยก็เป็นกำลัง
น้องเนาะ
โดย
ใจให้เพิ่นเนาะ
โดยให้เจอคนที่
เป็นกำลังใจให้น้อง
แม่นก็ให้เอื้อยเพิ่นสู้ต่อไป
มาฮักเคินก็ให้ฮักจริงใจเนาะก็ให้คนดีที่มาฮักเคินเนาะที่พร้อมจะไปดูแลเคินกับลูกก็ให้มาสร้าง
โดย
ดูแลได้เนาะ
ครอบครัวกับเคินเนาะ
โดยคนที่พร้อมสิดูแลเพิ่นกับ
โดย
ให้เคินเจอไว้ๆอันทีมงานเนาะก็อวยพรให้เคินเจอคนเนื้อคู่นั่นแหละ
ลูกเนาะ โดย โดย
โดย
ได้มาโอ้ร่วมถือใจเคินเนาะเจอคนดีพร้อมเนาะน้องเนาะ
โดย
แม่นสำหรับคลิปนี้ทีมงานเราก็สินำลาเพิ่นนะเนาะ
นี่
โดยก็
โดย
ก็เลยมีน้ำ
มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นหน่อยเนาะ
จิตน้ำใจให้ครับน้องคุณหน่อย
โดย
เอาไว้ซื้อขนมให้ลูก
โดย ขอบใจเด้อ
จะขอบใจคือกัน
โดยขอบใจ
โดย สบายด
ขอบใจโดย
ี
เฮาก็สิได้อันสาวาสนาก็สิได้อันให้น้องขึ้นโซเฟซได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีโทรศัพท์พร้อมที่จะคุยพ่อโอ้ลมได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฟซน้องซื้อได้ใดเนาะโซ่ได้ล่ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะภาษาอังกฤษเนาะซื้อขึ้นภาษาอังกฤษก็เลยอันภายใดอยากได้ก็สนใจก็ทักทายขึ้นมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอเป็นเพื่อนขึ้นก็ทักทายขึ้นมาได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ซื้อเพชรภาษาอังกฤษ ก็น้องขึ้นก็เจกเพชรเจกเบอร์มีมีแต่เพชรบ่ล่ะ
โดย มีแต่เฟซ
บ่ได้เด็ดลายเนาะ
บ่ บ่ได้เล่น
เป็นแต่เพชรกะบ่เป็นหยังถ้าหนุ่มๆอยากโอ้อยากร่มก็ทักทายมาเลยเนาะ
โดย
ผ่านช่องสาวาสนาหรือว่าอยากได้เบอร์โทรก็ผ่านช่องสาวาสนาก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสนาจะเอาให้เฮาก็สิได้ร่ำลาสาวสาวสาวน้อยเนาะสาวน้อยบ่
ปิด สาวละ
สาวล่าเนาะสาวาสก็ขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้องด้วยสาวาสก็ลืมชื่อเพิ่นเนาะ
โดยสา
ก็เจอกันครั้งแรกสาวาสก็เลยลืมก็สิได้ร่ำลาสาวเนาะ
โดย
ก็ได้อยู่ได้ลูกเต้าเฮาก็ได้ดูแลขึ้นมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็ขอให้โชคดีสาวาสก็สิได้ร่ำลาก่อนให้เอาเงินให้ลูกขึ้นซื้อข้าวต้มขนมน้ำจิตน้ำใจจากสาวาสนี้น้อยๆเนาะล่ะเนาะอะให้ลูกซื้อขนมเด้อ
โดย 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 เจ้าขอบใจ
โอ้ยก็
โดย
สบายดีล่ะสบายดี
โดย เจ้าสบายดี
เฮาก็ได้โอ้ร่วมกับ แม่ห้างลูกหนึ่งเพิ่นได้เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากได้คนหักหรือว่าคนคุยหรือว่ามาสร้างครอบครัวกับเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นก็เอาแต่คนโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคนไหนมีครอบครัวอยู่แล้วก็บ่ให้มาล่มมาหยอกเว้าเว้าหยอกเว้าล่มเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้มีประสบการณ์อย่างมากมายเพราะว่าเพิ่นก็อยู่แต่ไฮ่แต่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยากได้คนที่มาเลี้ยงลูกซอยขึ้นหรือว่าฮักจริงใจให้ได้พ่อแม่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักทายขึ้นมาได้มาโอ้มาลมขึ้นได้พ่อแม่เพราะว่าเพชรสาวาสก็แจกไปได้เนาะเหลือแต่เบอร์โทรก็โทรเอาดังไม่ได้น้ำสาวาสนา Channel ได้เนาะพ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโทรเอาโดยตรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวาสนาก็มีอยู่แล้วเบอร์โทรสาวาสนาขึ้นหน้าคลิปเนาะโทรเอาเลยพ่อแม่พี่น้องเลยอยากโลอยากลมหรือว่าฮักจริงใจให้ได้พ่อแม่พี่น้องเลย กับสาเหตุเลิกลาเพิ่นกับสามีของเพิ่นกับเพราะว่าความบ่เข้าใจกันพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าบ่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างไปเนาะลูกก็อยู่กับสาวสาวอยู่กับเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลี้ยงลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อแม่พี่น้องเลยก่อนอื่นสาวาสกะขอขอบมกขอบใจเนาะที่ให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ FC สาวาสให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเนาะก็ที่ให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดเนาะที่เบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบก็ขอขอบอกขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้องเลยก็สาวาสก็จะได้ล่ำลาคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจอกันในคลิปหน้าก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง。